Bitcoin ผ่าน ETF Ethereum ก็ผ่าน ETF ตาม Bitcoin ยอดซื้อ All Time High ของ ETF Ethereum ก็ All Time High ตามแล้วนะ Trading Volume Bitcoin ทำ All Time High Ethereum ก็ทำ All Time High ตาม Bitcoin Spot ETF เนี่ยล่าสุดทำสถิติ All Time High เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถือว่าแรงซื้อเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทำสถิติ All Time High เนี่ยตั้งแต่เป็นเทรนขึ้นมาตั้งแต่เดือนเมษา ยังไม่รวมกับประเทศต่างๆที่เริ่มเก็บเป็น Reserve นะครับ อย่างเอลซัลวาดอร์เนาะ เมื่อวานก็เห็นหลายๆโพสต์ผมเห็นนะ ก็คือจะมีการโชว์กำไรของประเทศเอลซัลวาดอร์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง demand ของ Bitcoin ที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ Ethereum เนี่ยพอผ่าน ETF แล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีกฎหมายหลายตัวเลยที่ค่อนข้าง approve หรือว่าค่อนข้างที่จะผลักดันขึ้นไป ล่าสุดก็จะมีบริษัทนะครับเริ่มเก็บเป็น Ethereum Reserve แล้ว top 2 ตัวก็คือ Bitmine กับ SharpLink นะครับ จะมีการเก็บอยู่ที่ 1.2 ล้าน Ethereum จาก 600,000 Ethereum นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเยอะกว่า Ethereum Foundation แล้วน้องโฟน ในช่วงสัปดาห์หรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย demand ของ Ethereum เนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีมากกว่านั้นอีกก็คืออย่างตัว Trading Volume นะครับของ Exchange ต่างๆเนี่ยแซง Bitcoin ไปแล้วนะครับ ทั้งๆที่ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยเยอะกว่า 5 เท่าด้วยซ้ำ
ในช่วง 1-3 ปีข้างหน้านี้ Ethereum จะสามารถแซง Bitcoin ได้หรือเปล่า
ซึ่งถามว่ามันจะแซงได้ไหมล่ะ ผมมองว่ามันอีกเรื่องนึงที่เราอาจจะต้องกลับมาโฟกัสนิดนึงก็คือเรื่องของ
Follow the money.
ครับ คือจริงๆอ่ะ Bitcoin อาจจะ New High สักพักหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่า Ethereum เนี่ยหลายๆคนเชื่อว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์กับน้องโฟน เพราะว่าอยู่ดีๆปรับตัวขึ้นเร็วมาก ก็ตั้งแต่น่าจะประมาณ 1 เดือนนะครับ ประมาณ 1 เดือนอยู่โซน 3,000 อยู่เลยนะครับ แล้วก็แป๊บเดียวขึ้นมา test all time high บริเวณ 4,800 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำละกัน ผมเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานของ Ethereum เนี่ยมันโตมานานแล้วแหละ มันโตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่าโตคู่กับ Bitcoin เลย แต่ว่าแค่ก่อนหน้านี้นักลงทุนสถาบันหรือว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าเนี่ย เข้าในฝั่งของ Bitcoin มันสบายใจกว่านะครับ สบายใจกว่า แล้วสุดท้ายพอเริ่มเห็นกำไรในหน่วยของ BTC แล้วเนี่ย หลายๆคนก็เริ่มที่จะปันใจหรือว่าอาจจะเห็นโอกาสใหม่ๆนะครับ แล้วก็ทำให้เม็ดเงินเริ่มไหลเข้า Ethereum เยอะขึ้น ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า episode นี้น่าจะเป็น episode ที่ค่อนข้างทรงคุณค่า สามารถกด save ไปได้เลยนะครับ เนื้อหาเตรียมมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
โอ้น่าสนใจมากค่ะพี่นะเพราะเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมหลายท่านรอมาฟังเลย หลังจากที่เราเห็น New High เราเห็น All Time High นะคะพี่แน็กทีนี้อยากทราบว่าในฝั่งของ Bitcoin ก่อนเลย New High ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นจากปัจจัยอะไรคะพี่แน็ก
ครับจริงๆ Bitcoin เนี่ยผมไลฟ์กันก่อนเนี่ยก็อาจจะพูดเรื่องพื้นฐานไปคล้ายๆเดิมแล้วกันนะครับก็คือว่า อย่างแรกเลยเนี่ยมันจะมีเอาแบบ basic สุดนะครับก็จะมีเรื่องของ 4 year cycle นะครับเรื่องของผ่าน Bitcoin halving ครบ1ปีตลาดจะเป็น bull อะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วแหละนะครับแต่ว่า part ที่มันทำให้เปลี่ยนเลยนะ Bitcoin เมื่อ cycle ก่อนกับ cycle นี้ครับคือการเข้ามาของสถาบัน นะครับซึ่งอันเนี้ย Ethereum ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่เดี๋ยวเราไปเรื่องของ Bitcoin กันก่อนนะครับ Inflow ของ Bitcoin เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับจากฝั่งของสถาบันเองแล้วก็ฝั่งของ On Chain นะครับหรือว่านักลงทุนคริปโตที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำการเทขายนะครับง่ายสุดเลยลองไปดูตัวเลขของ Bitcoin Spot ETF นะครับที่มีการเข้าซื้อนะครับ Bitcoin Spot ETF เนี่ยล่าสุดทำสถิติ All Time High เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถือว่า แรงซื้อเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทำสถิติ All Time High เนี่ยตั้งแต่ เป็นเทรนขึ้นมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่รวมกับเรื่องอื่นๆอย่างเช่น มีบริษัทอย่าง Strategy นะครับที่เป็นเจ้าแรกในการที่จะเข้าเก็บ Bitcoin เป็น Reserve ของบริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เพิ่ม Inflow นะครับหรือว่าเพิ่ม Demand ของ Bitcoin นะครับยังไม่รวมกับประเทศต่างๆที่เริ่มเก็บเป็น Reserve นะครับอย่างเอลซัลวาดอร์เนาะเมื่อวานก็เห็นหลายๆโพสต์ผมเห็นนะก็คือจะมีการโชว์กำไรของประเทศเอลซัลวาดอร์แล้วนะครับว่าจากเป็นประเทศเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างกำไรให้กับประเทศได้รวมถึงสร้างพื้นที่สื่อให้กับประเทศได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง demand ของ Bitcoin ที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆทีเนี้ย ไอตัวเทรนด์พวกนี้ครับมันเริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างแล้วจนเกิดการยอมรับที่เพิ่มเยอะขึ้นนะครับคือมันมีการยอมรับอยู่2เฟสนะเฟสแรกเนี่ยคือการยอมรับที่ ผ่านตัวกฎหมายหรือว่าผ่านการเริ่มต้นนะเป็นจุดสตาร์ทถ้าให้เข้าใจง่ายเลยเนี่ยก็นึกภาพเหมือนเทคโนโลยีต้องมี S curve ถูกไหมฮะตอนแรกเนี่ยเราผ่านช่วง S ที่เป็นโซนด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่เฟสที่คนเนี่ยเริ่ม เชื่อมากขึ้นเริ่มอยากทดลองมากขึ้นเริ่มให้โอกาสมากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็เลยทำให้ flow จากหลายๆช่องทางเนี่ยเข้ามาตามปัจจัยพวกนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เกิดทำให้ Bitcoin เนี่ยก็ทำ all time high นะครับต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยผมอาจจะ FYI ให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับนักลงทุนที่อาจจะไม่เคยลองเช็คตลาดดูนะครับก็จะเห็นว่าณวันนี้ Bitcoin นะครับ Market Cap เนี่ยติด top 7 ของโลกแล้วนะครับก็คือเป็นรองตัวของทองคำนะครับเป็นรองตัวของอย่าง Apple นะครับแล้วก็ Nvidia Microsoft อะไรแบบนี้แต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยก็คือแซง Silver ไปแล้วนะครับทีนี้จุดที่น่าสังเกตก็คืออะไรจุดที่น่าสังเกตนะครับคือ Bitcoin เนี่ยเราถูกมองเป็นกึ่ง commodity แล้วกัน ความตั้งใจแรกเนี่ยอาจจะถูกมองให้เป็น commodity นะครับแต่ว่าอาจจะถูกมองให้อยากให้เป็นเหมือนกับทองคำดิจิทัลนะครับที่สามารถ รักษาเงินเฟ้อสู้เงินเฟ้อได้นะครับเป็น safe haven นะครับแต่ว่าณวันนี้ต้องบอกว่าเราอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับด้วยความตั้งใจนั้นบวกกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นกึ่ง commodity แล้วก็เป็นกึ่ง tech แล้ว นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราลองพิจารณานะครับ Market Cap ตอนนี้ Bitcoin อยู่ระหว่างกลุ่มหุ้น tech ใหญ่ๆ กับ Silver นะครับซึ่งผมเนี่ยลองไป track ข้อมูลล่าสุดดูนะจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย Silver นะครับ Max Drawdown ที่เกิดขึ้นหลังปี 2022 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 20% นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย Commodity อันดับ 2 ของโลกอย่าง Silver เองเนี่ยแทบจะไม่ปรับตัวลงต่ำกว่า 20% เลยในช่วง 3-4 ปีให้หลัง นะครับกลับกันลองไปดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม Tech นะครับ อย่างที่ผมดูมา Nvidia นะครับMicrosoft หรือว่าตัวอย่างตัว Apple อย่างเงี้ยก็จะลบอยู่ประมาณ 35-40% Max Drawdown นะในช่วง 4-5 ปีให้หลัง นะครับซึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราลองวิเคราะห์จริงๆเนี่ยครับ Bitcoin Market Cap ใกล้กันกับกลุ่มพวกนี้แล้ว เป็นครึ่งหนึ่งระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆ Max Drawdown ที่ควรจะเกิดขึ้นกับ Bitcoin ใน cycle นี้หรือว่าในอนาคตที่กำลังถึงตอนนี้เนี่ยควรจะอยู่ใน range ไม่เกิน 20-35% นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าสมมุติวันนี้เนี่ย Bitcoin อยู่ประมาณ 120,000 ดอลลาร์ต่อ1 BTC นะ เราเริ่มเห็น Bitcoin ลบไป 15% 18% เนี่ยอาจจะต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความเชื่อมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็อาจจะเอา Data ตรงนี้เนี่ยไปพิจารณาควบคู่กันไปด้วยเพราะว่า Market Cap ณวันนี้เนี่ยมันอยู่ในโซนเดียวกันแล้วนะครับ5 6 7 8 อันดับ นะครับ
ค่ะพี่แน็กแล้วอย่างในฝั่งของ Ethereum ล่ะคะ
ในฝั่งของ Ethereum เนี่ยจริงๆเนี่ยโหต้องยาวมากเลยนะอาจจะต้องขออนุญาตจิบกาแฟก่อนนิดนึงนะครับคือถือว่า มีโอกาสที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะอะไรเริ่มต้นก่อนนะครับ Ethereum ถูก approve ETF มาพร้อมกันกับ Bitcoin ใกล้กันใกล้กันตามกันมานะครับแล้วก็กฎหมายต่างๆค่อนข้างที่จะ ผลักดัน Ethereum เยอะนะครับอย่างที่ผมบอกเลยไม่ว่าจะ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยความต่างของ cycle ที่แล้วกับ cycle เนี้ยคือการมีเม็ดเงินใหม่เข้ามาจากเม็ดเงินของสถาบันซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากคุณลองนึกภาพดูว่าสมมตินะอย่างช่วงนี้ผมชอบเตะบอลนะครับคุณลองนึกภาพดูว่าสนามบอลนะวันนี้เป็นสนามบอลหมู่บ้านนะครับมีแค่เด็กในหมู่บ้านเตะบอลกันโอเคแหละมันก็อาจจะขึ้นอาจจะลงได้ตามประสาของเด็กในหมู่บ้านมีคนเก่งมีคนไม่เก่งตามประสาคนในหมู่บ้านถูกไหมฮะแต่ลองนึกภาพว่าณวันหนึ่งอยู่ดีๆมีกลุ่มนักฟุตบอลทีมชาติเข้ามา1ทีมเพื่อมาเตะร่วมวงกับพวกผมเนี่ย แน่นอนว่าผมเนี่ยแทบจะไม่สามารถสู้พวกเขาได้เลยนะครับหรือสู้ได้ก็อาจจะพอที่จะเป็นเหมือนกับตัวสำรองให้กับกลุ่มนั้นนะครับนึกภาพก็คล้ายๆกันนะครับณวันนี้กลุ่มสถาบันกลุ่มเม็ดเงินใหญ่เข้ามาในตลาดแล้วนะครับเราเนี่ยมีหน้าที่ที่ถ้าเราอยากหาเงินเพิ่มนะเราก็ต้องพิจารณาแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาจะเริ่มลงทุนเขาจะเริ่มศึกษาเขาจะเริ่มให้ value เขาจะเริ่ม rotate เงินยังไง นะครับแล้วอาจจะต้องใช้ความรู้ในฝั่งของ macroeconomic มากเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย วนกลับเข้ามาในเรื่องของ Ethereum นะครับ คือ Ethereum เนี่ยพอผ่าน ETF แล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีกฎหมายหลายตัวเลยที่ค่อนข้าง approve หรือว่าค่อนข้างที่จะผลักดันขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการที่ บอกว่า Ethereum ไม่ถูกนับเป็น security นะครับ ซึ่งข้อดีหลักๆเลยนะ point หลักๆเลยเรื่องนี้ครับน้องโฟน ก็คือว่า ทำให้ Ethereum เนี่ยสามารถที่จะเอาจุดขาย number one ของเขาเองเนี่ย หรือว่าจุดขายที่บอกว่า Ethereum สามารถหา yield ได้ สามารถหาปันผลได้ ปีหนึ่ง 4-5% จาก Foundation นะครับ จาก Blockchain ของเขาเองเนี่ย ออกมาสู่นักลงทุนสถาบันได้ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะ แล้วตอนนี้ยังไม่เกิดแปลว่าตลาดอาจจะยังไม่ price in นะครับ หรืออาจจะ price in แล้วบ้างบางส่วนนะครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ย เรียกว่าปัจจัยนี้ยังมีโอกาสมาก แล้วก็เป็นปัจจัยใหญ่มากที่กำลังจะผลักดัน Ethereum ต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็เป็นอนาคตอันใกล้ด้วย นะครับ นอกจากเรื่องนี้นะครับยังมีกฎหมายอื่นๆอีก อย่างเช่น ตัวกฎหมายชื่อว่า Genius Act นะครับ ที่ทำให้การเข้าถึง stablecoin นะครับง่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้นักลงทุนสถาบันเชื่อมั่น แล้วก็สามารถกล้าที่จะซื้อ stablecoin ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างล่าสุดเองเนี่ย market cap ของ stablecoin เนี่ยก็ทำ all time high ไปแล้วนะครับ หลังจากที่ตัวเลข M2 supply นะครับ หรือว่าสภาพคล่องของทั่วโลกเนี่ยทำ all time high เช่นเดียวกัน หมายความว่าไง หมายความว่าลองนึกภาพว่าณวันหนึ่งถ้า ตัวของ stablecoin market cap โตยิ่งกว่านี้นะครับ asset หลักๆ ที่จะได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้เนี่ยยังไงก็ไม่พ้นกลุ่มของ blockchain นะครับ ซึ่ง blockchain top 1นะวันนี้ก็ยังเป็น Ethereum อยู่นะครับ โอเค อาจจะมีบางกลุ่มซื้อ Bitcoin แหละนะครับ แต่ว่า Ethereum เนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือคำใหญ่ทั้งคู่นะครับ หรือว่าเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น ล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็จะมี บริษัทนะครับ เริ่มเก็บเป็น Ethereum Reserve แล้วนะครับ ชื่อว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับ ชื่อว่า BitMine นะครับกับ SharpLink นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต share screen ให้เห็นแล้วกันว่า ทุกวันนี้มันสามารถตรวจสอบ Data เรื่องพวกนี้ได้แล้วนะครับ โอเค นะครับ อันนี้เป็นเว็บที่ชื่อว่า strategicreserve.xyz นะครับ เป็น strategic ETH reserve นะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆนะวันนี้ inflow นะครับ อันนี้เป็น inflow ใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งเกิดครั้งแรกคือช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่มาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยัง ไม่ได้รับรู้หรือว่ารับข่าวตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่ายังมีบางกลุ่มที่ยังไม่ได้ price in นะครับ อาจจะครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็จะเห็นว่า inflow ตรงนี้ นะครับ บริษัทที่เก็บเป็น ETH reserve นะครับ top 2 ตัวก็คือ BitMine กับ SharpLink นะครับ จะมีการเก็บอยู่ที่ 1.2 ล้าน Ethereum จาก 600,000 Ethereum นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเยอะกว่า Ethereum Foundation แล้วน้องโฟนนะครับ Ethereum Foundation เนี่ยดูจากตัวเลขนะ อยู่ที่อันดับ 4 ใช่ไหมฮะ มีการเก็บ ETH อยู่แค่ 200,000 ETH นะครับ แต่ว่าตัวของ SharpLink กับ BitMine นะครับ เก็บรวมๆกันเนี่ยก็คือ 1 ล้านกับอีก 800,000 แล้วนะครับ1ล้าน8แสนนะครับ ซึ่งเยอะกว่าประมาณ 9 เท่า นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ Ethereum เนี่ยปรับตัวลงนะครับ จากโซนผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้น่าจะสัก 4,000 นะ ลงไปประมาณ 1,500 นะครับ ก็คือช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ตลาดคริปโตค่อนข้างแย่นะครับ ตอนนั้นเรากังวลกันว่าโอ้ย Ethereum Foundation อยู่ดีเทขาย ETH แบบนี้นี่ไม่ค่อยดีนะเขาเป็นคนที่ถือ ETH เยอะมาก แล้วทำแบบนี้นี่มันไม่ค่อยถูกนะครับ นักลงทุนหลายคนค่อนข้างกังวล โดยเฉพาะในกลุ่มของ Cryptocurrency Investor นะครับ ทีนี้เนี่ย point นี้ก็เลยเป็นปัจจัยบวกแบบ double เลย double แรกก็คือว่าเป็น demand ใหม่ที่เกิดขึ้นใน Ethereum double ที่ 2 ก็คือว่าถือเยอะกว่า Ethereum Foundation แล้ว Ethereum Foundation ถ้าทำตัวแบบนี้อีกในอนาคต ไม่แคร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นคนถือที่น้อยแล้วนะครับ เป็นคนถืออันดับ 4 ของตลาดแล้ว แล้วต้องบอกตามตรงนะครับว่าถ้าเราย้อนเปรียบเทียบกับ Bitcoin ที่เคยมี MicroStrategy เข้าซื้อ Bitcoin เป็น BTC Reserve ครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นผ่านมานะครับ ประมาณ 5 ปี มีบริษัทเกิดใหม่ที่ทำตัวแบบนี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้ว demand ของ strategy demand ของ Bitcoin ที่เกิดจากการทำแบบนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกวันทุกวันนะครับ แม้ว่าจะมีช่วงที่ตลาด crash ก็ตามนะครับ จากปี 2020 2021 นะครับ แต่ทำให้เห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพระยะกลางกับภาพระยะยาว Ethereum ก็จะมีปัจจัยนี้เพิ่มเข้ามาอีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วทีเนี้ยผมอาจจะขยายความให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าไอ้เจ้าแรกเนี่ยที่ชื่อว่า BitMine นะครับเขาประกาศออกมาเลยนะครับ ว่ามีความตั้งใจที่จะเก็บ Ethereum ทั้งหมดเป็น 5% ของ supply นะครับ ซึ่งผมคิดมาให้แล้วแหละนะครับว่า 5% ของ supply เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 6 ล้าน ETH นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าวันนี้ BitMine เนี่ยครับเก็บ Ethereum Reserve ได้แค่ 20% ตามที่เขาตั้งใจเท่านั้นเองนะครับ ยังสามารถเดินหน้าได้อีก 5 เท่านะครับ แล้วลองนึกภาพดูสิว่าสมมติว่าวันนี้เนี่ย BitMine นะครับ เริ่มต้นเก็บมาแค่ 20% ราคา Ethereum เนี่ยครับวิ่งจากโซนประมาณ2,000 นิดนึงนะฮะประมาณ 3,000 นะประมาณ 3,000 ขึ้นมาอยู่ที่ Test All Time High ที่ 4,800 นะครับ แล้วลองนึกภาพดูถ้าติดเครื่องเร่งเครื่องวิ่งอีกจาก 20 ไป 80% 20 ไป 100% บวกกับอนาคตมีบริษัทอื่นๆมาทำตามแบบนี้อีก นึกภาพดูว่า Inflow Ethereum จะเข้ามาเยอะขนาดไหนนะครับ ยังไม่รวมกับปัจจัย ETF ที่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับ ว่าทำสถิติ all time high ไปแล้วด้วย แล้วก็ทำสถิติที่มียอดซื้อเนี่ยเยอะมากๆนะครับทำ all time high ผมจำไม่ได้ว่าใกล้กับ Bitcoin ขนาดไหน แต่ว่าที่ผมไปเช็คตัวเลขล่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบเกือบพันล้านนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยปกติก็จะอยู่ประมาณ 1,000 ต้นๆนะครับ ประมาณไม่เกิน 1,500 แหละ maximum ของ Bitcoin ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์หรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย demand ของ Ethereum เนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีมากกว่านั้นอีกก็คืออย่างตัว trading volume นะครับของ exchange ต่างๆเนี่ยแซง Bitcoin ไปแล้วนะครับทั้งที่ market cap ของ Bitcoin เนี่ยเยอะกว่า 5 เท่าด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันอาจจะดูแน่นไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติผู้ชมกลับไปฟังอาจจะค่อยๆไปฟังทีละประเด็นแล้วกันนะครับ ซึ่งมันมีหลายประเด็นมากเลยที่เรียกว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับของ Ethereum เองนะครับ
ค่ะอย่างที่พี่แน็กบอกไว้แต่แรกเลยว่าวันนี้คือเอาไปกลับไปกรอฟังวนได้หลายๆรอบเลยเพราะว่าวันนี้แน่นมากจริงๆพี่แน็กคือเตรียมมาแน่นมากนะคะซึ่งคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาในวันนี้สวัสดีคุณอากิระแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะผ่านช่องทางต่างๆที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ได้ซึ่งก่อนที่จะไปคำถามต่อไปขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมทุกท่านว่าการพูดคุยกันในไลฟ์วันนี้นะคะเป็นการพูดคุยนะคะในมุมมองเราก็เป็นการวิเคราะห์นะคะในมุมมองของแขกรับเชิญของเราไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้เนื่องจากสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงค่ะทีนี้คำถามต่อไปค่ะพี่แน็กหลายคนพอเห็นปัจจัยต่างๆในฝั่งของ Ethereum รวมถึงเห็น New High แบบนี้แล้วเขาก็มองกันว่าเอ๊ะหรือว่าในช่วง 1-3 ปีข้างหน้านี้ Ethereum จะสามารถแซง Bitcoin ได้หรือเปล่าพี่แน็กมองยังไงคะ
ได้ครับ จริงๆอ่ะคือคำถามเนี้ยมันจะมีมาเกือบๆทุก cycle เลยนะครับที่เป็น cycle bull run นะครับหรือว่า cycle ที่แบบ Ethereum เริ่มวิ่งแรงแล้วนะครับในมุมมองผมนะผมว่าจุดประสงค์ที่ถูกสร้างมามันต่างกันก่อนนะครับโอเคแหละมันอาจจะอยู่ในหมวดหรือว่าใน sector เดียวกันก็จริงนะครับแต่ว่าลองนึกภาพถ้าคุณเป็น บริษัทผลิตไฟกับบริษัท ขายไฟหรือว่าทำสายไฟนะครับมันอยู่ใน sector เดียวกันนะแต่ว่าเวลาเปรียบเทียบกันเนี่ยว่าอันไหนจะใหญ่กว่าอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เปรียบเทียบได้ตรงประเด็นมากขนาดนั้นแต่ว่าผมเนี่ยอาจจะวิเคราะห์ให้ได้นะครับว่าเริ่มต้นเลยเนี่ย Market Cap ของ Bitcoin กับ Ethereum วันนี้ต่างกันเกือบ5เท่านะครับประมาณ4เท่ากว่านะครับซึ่ง point ก็คือว่า Fundamental ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้มันใกล้กันมากใกล้กันมากหมายความว่า Bitcoin ผ่าน ETF Ethereum ก็ผ่าน ETF ตาม คนที่เริ่มลงทุนใน Bitcoin ยอดซื้อ All Time High ของ ETF Ethereum ก็ All Time High ตามแล้วนะครับ Trading Volume Bitcoin ทำ All Time High Ethereum ก็ทำ All Time High ตามนะครับแต่ point ที่น่าสนใจก็คือว่า ยังมีจุดขายที่มันต่างกันอยู่ โอเค Bitcoin ถูกเก็บเป็น Safe Haven นะครับถูกเก็บคล้ายๆกับทองคำดิจิทัล Ethereum เป็น asset ใหม่ที่มี stake ที่มี yield จากการ staking นะครับซึ่งอนาคตมีโอกาสสูงมากที่อาจจะทำให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยได้รับ yield ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าจุดต่างมันคือ2 point นี้ นะครับ2 point นี้ว่า อันไหนที่จะทำให้นักลงทุนกลุ่มสถาบันเนี่ยอินมากกว่ากัน นะครับระหว่างการเก็บเป็นทองคำกับการให้ผลตอบแทนปีหนึ่ง 4% นะครับซึ่งความต่างก็คือว่าทุกวันนี้มันไม่มีใครเอา อาจจะมีแล้วกันแต่ว่า เสียงส่วนใหญ่เขาไม่ได้เปรียบเทียบว่าจะต้องเก็บทองคำหรือเก็บหุ้น วิธีการก็คือเขาทำ asset allocation นึกออกไหมฮะอาจจะมีทองคำสัก 40% 50% ของพอร์ต มีหุ้น 30% ของพอร์ต ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่อายุแล้วแต่ความสามารถนะครับผมมองว่าปัจจัยนี้เนี่ยมันเกิดจากเรื่องของ asset allocation มากกว่า ผมเชื่อว่าในพอร์ตเนี่ยน้อยคนนะที่จะมีแค่ Bitcoin ไม่มี Ethereum หรือมีแค่ Ethereum ไม่มี Bitcoin นะครับเพราะว่าตลาดของ Cryptocurrency ตลาดของ Digital Asset มันยังไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นที่เราควรจะ pick แค่ number one เจ้าเดียวนะครับนอกจากว่าโอเคเรารู้ว่าตลาดช่วงนี้เป็นช่วงที่ Bitcoin วิ่ง เราควรจะถือ Bitcoin เยอะกว่านะครับแต่ว่าช่วงนี้ อย่างล่าสุดเลยเดือนนี้กรกฎาสิงหานะครับเป็นช่วงที่ Ethereum มีโอกาสวิ่งเยอะหรือว่า Altcoin มีโอกาสวิ่งเยอะเราอาจจะใส่สัดส่วนในกลุ่มพวกนี้เยอะขึ้นหน่อย แต่รวมๆแล้วเนี่ยมันก็ยัง under คำว่า asset allocation อยู่ดีนะครับซึ่งถามว่ามันจะแซงได้ไหมล่ะผมมองว่ามันมีอีกเรื่องนึงที่เราอาจจะต้องกลับมาโฟกัสนิดนึงก็คือเรื่องของ การที่รัฐบาลอเมริกานะครับหรือว่าการที่ประเทศสหรัฐเองเนี่ยเขาค่อนข้างจะผลักดันเรื่องของบล็อกเชนเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งก็ต้องมาดูอีกนะครับว่าอนาคตเนี่ยทั้ง stablecoin ที่เข้ามาใหม่เขาจะอินกับ Bitcoin หรือเปล่าหรือว่าไหนๆเขาเปิดใจความเสี่ยงมาแล้วเปิดใจเพื่อศึกษาอะไรที่มันเสี่ยงๆแล้วเขาอาจจะอิน Ethereum มากกว่าหรือเปล่า นะครับหรือการใช้งานของโลกดิจิทัลนะครับการโอนเงินในโลกอนาคตเนี่ยที่จะใช้ผ่านบล็อกเชนเนี่ย ต้องดูว่ากลุ่มสถาบันเนี่ยเขาจะนำ Bitcoin มาโอนเป็น SAT หรือว่ามาโอนเป็น BTC แบบนั้นหรือเปล่านะครับหรือถ้าเขาบอกว่าเอ้ย Ethereum ก็ใช้ง่ายดีได้ yield ด้วยเก็บ yield ปี 3-4% ขอใช้จ่ายผ่านเป็น Ethereum แล้วกันนะครับลองนึกภาพมันก็เหมือนกับ อนาคตลองเปรียบเทียบกับณวันนี้มันก็เหมือนกับการโอนเงินบาท กับการโอนเงินดอลลาร์นะครับมันก็จะวิ่งคู่กันแบบนี้แหละอยู่ที่ว่าช่วงไหน timing ตอนไหนอาจจะมีโอนดอลลาร์เยอะอาจจะมีโอนเงินบาทเยอะอาจจะมีโอนเงินเยนเยอะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ ตามสภาวะตลาดตามจังหวะด้วยนะครับแล้วก็ตามจุดที่สื่อพยายามจะเล่นด้วยนะครับซึ่งถามว่ามีโอกาสไหมผมมองว่า ถ้าเรา ให้ความหวังมันเยอะมากๆเนี่ยผมว่ามันพอจะได้เห็นแหละแต่ว่าในความเป็นจริงมันก็อาจจะเกิดยากหน่อยนะตามทฤษฎีผมว่ามีความเป็นไปได้แต่ทางปฏิบัติเนี่ยผมว่าอาจจะยากหน่อยละกันนะครับอาจจะยากหน่อย
Follow the money.